โรงเรียนบ้านพะลอง ตำบลสารภี อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสอง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น เก้าสิบห้า คน โดยแบ่งเป็นระดับชั้นประถมวัยจำนวน สามสิบสี่ คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก จำนวน หกสิบเอ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม เก้า คน ปัจจุบันมีนายพิพัฒน์พงษ์คำแดง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ปรัชญาโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำวิสัยทัศน์ อัตลักษณ์โรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้เป็น สีประจำโรงเรียน ม่วงเหลือง วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านพะลอง จัดการศึกษาเพื่อมุ่งเน้นให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีความรู้คู่คุณธรรม ใฝ่เรียน ใฝ่รู้ คิดวิเคราะห์แก้ปัญหา และแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผล ด้วยทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์ มีทักษะพื้นฐานในการทำงานและการประกอบอาชีพสุจริต โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีความภูมิใจในความเป็นไทย ร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา บริหารจัดการโดยยึดหลักธรรมาภิบาล พันธกิจ โรงเรียนบ้านพะลอง จัดการเรียนการสอนทั้งด้านวิชาการและวิชาชีพ โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการใช้แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อเป็นการพัฒนาผู้เรียนทุกคนให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ สามารถนำความรู้ทักษะไปพัฒนาชุมชน และดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เป้าหมาย หนึ่ง นักเรียนโรงเรียนบ้านพะลองทุกคนมีความรู้ความสามารถ และมีคุณธรรมจริยธรรม สอง นักเรียนโรงเรียนบ้านพะลองทุกคนรักสิ่งแวดล้อมและภูมิปัญญาท้องถิ่น สาม นักเรียนโรงเรียนบ้านพะลองทุกคนสามารถดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีคุณภาพและมีความสุข สี่ โรงเรียนบ้านพะลองเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองและชุมชน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านพะลองได้ดำเนินการวางแผนงานโครงการและกิจกรรม ซึ่งเป็นจุดเน้นสำคัญ โดยใช้ขบวนการบริหารงาน สี่ ฝ่าย ได้แก่ งานบริหารงบประมาณ หนึ่ง จัดทำรายละเอียด แผนงบประมาณ แผนงาน โครงการ สอง อำนวยความสะดวกในด้านงบประมาณ และการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นในด้านต่างๆ เกี่ยวกับงานพัสดุ สาม ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากการรับบริจาคตามกิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาเป็นจำนวนเงิน เก้าหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบสาม บาท งานบริหารวิชาการ หนึ่ง จัดตารางการจัดการเรียนการสอนตามความรู้ความสามารถและประสบการณ์ของครูผู้สอน สอง จัดการเรียนรู้โดยดำเนินการตามกระบวนการ Active Learning สาม จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะเพิ่มเติมให้นักเรียนตามความถนัด ความสนใจและเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน งานบริหารงานทั่วไป หนึ่ง จัดเตรียมอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม การจัดเตรียมชั้นเรียนให้น่าดู น่าอยู่ มีบรรยากาศในการส่งเสริมการเรียนรู้ สอง ดำเนินการปรับปรุงห้องน้ำห้องส้วม ตามนโยบายสุขาดีมีความสุข สาม ดำเนินการใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประชุมผู้ปกครองนักเรียน เยี่ยมบ้านนักเรียน งานบริหารงานบุคคล หนึ่ง มอบหมายงานเพื่อให้สอดคล้องกับอัตรากำลัง สอง ส่งเสริมการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ โดยมีชั่วโมง พี แอล ซี แลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการขอเลื่อนวิทยาฐานะตามมาตรฐานตำแหน่ง สาม ส่งเสริมพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง และเสริมสร้างสวัสดิการ การสร้างขวัญกำลังใจให้กับครูผู้สอน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการปฏิบัติอย่างสูงสุด และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา มีกิจกรรมเสริมทักษะเพื่อพัฒนาผู้เรียน นอกจากกิจกรรมหลักด้านวิชาการที่โดดเด่น อาทิเช่น กิจกรรมประชุมผู้ปกครองนักเรียน กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมแข่งขันกีฬาสี กีฬาเครือข่ายสถานศึกษา และกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ เกียรติยศชื่อเสียงดีเด่นของสถานศึกษา ทักษะด้านวิชาการ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต นักเรียนโรงเรียนบ้านพะลอง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคะแนนอยู่ในระดับดี ผลงานการประกวดแข่งขัน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง อันดับที่ แปด กิจกรรมสร้างสรรค์ผลงานคณิตศาสตร์โดยใช้โปรแกรม จี เอส พี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ได้รับรางวัลเหรียญเงิน อันดับที่ แปด กิจกรรมการแข่งขันประติมากรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ได้รับรางวัลเหรียญทอง อันดับที่ หก การแข่งขันการใช้โปรแกรมนำเสนอ Presentation ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ได้รับรางวัลเหรียญทอง อันดับที่ หก กิจกรรมการแข่งขันประติมากรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ หนึ่ง กิจกรรมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ด้วยความตั้งใจจริงของผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ในการร่วมแรงร่วมใจจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านพะลอง โดยยึดหลักและนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ จึงทำให้โรงเรียนบ้านพะลอง ได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองและชุมชน ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนอย่างต่อเนื่อง วันนี้เรามีความเชื่อมั่นในศักยภาพของโรงเรียนของเราว่า จะสามารถก้าวสู่การเป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพและมาตรฐาน เคียงคู่กับชุมชนอย่างยั่งยืนสืบไป